สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียงจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า ค่ะกับหนังสือลูกขอทานผู้ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิตวันนี้เสนอตอนที่ สามสิบสี่ ตอนเขียนพู่กัน เนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับฟังกันค่ะ วันหนึ่งตอนเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่สองผมเห็นบอร์ดที่ข้างระเบียงติดประกาศผลงานการประกวดความสามารถด้านศิลปะแขนงต่างๆของนักเรียนในภาคเรียนนี้ประกาศทั้งชื่อและชั้นเรียนของผู้ชนะการประกวดวาดภาพและเขียนพู่กันอันดับที่หนึ่งถึงสามยังแปะผลงานที่ได้รับรางวัลขึ้นโชว์ไว้ที่บอร์ดอีกด้วยผมรู้สึกชื่นชมเหลือเกินแอบคิดอยู่ในใจว่าหากผลงานของตัวเองมีโอกาสได้ขึ้นแปะไว้ที่นี่เหมือนพวกรุ่นพี่บ้างก็คงจะดีไม่น้อย ขณะที่กำลังตกอยู่ในห้วงแห่งความคำนึงนั้นก็พลันมีลูกบอลลูกหนึ่งกระดอนเข้ามาโดนที่ขาผมเข้าพอก้มตัวลงไปเก็บลูกบอลก็ได้ยินเสียงเพื่อนๆตะโกนเรียกแว่วมาแต่ไกลว่าทางนี้ทางนี้อาจิ้นมาเตะบอลกัน เร็วเข้าเรากำลังขาดคนนึงอยู่พอดีเลยผมถือลูกบอลไว้มีเด็กที่ไหนจะไม่ห่วงเล่นบ้างยิ่งผมเคยผ่านการฝึกฝนร่างกายระยะยาวแรงก็เยอะกำลังก็มากแน่นอนใจผมอยากจะวัดแรงกับเพื่อนๆเป็นธรรมดาแต่พรุ่งนี้ก็จะมีสอบแถมคืนนี้ยังต้องออกไปขอทานกับพ่ออีกยังต้องหุงข้าวต้องซักผ้าถ้าไม่รีบใช้เวลาอ่านหนังสือตอนนี้แล้วจะสอบได้คะแนนดีๆอย่างไร พอคิดถึงตรงนี้ผมก็ส่ายหน้าปฏิเสธพร้อมกับส่งลูกบอลคืนเพื่อนๆไปแล้วเดินกลับไปทำการบ้านในห้องเรียนที่ว่างเปล่าเพียงลำพัง ผมยังไม่ลืมเรื่องการประกวดความสามารถทางศิลปะจนกระทั่งสอบเสร็จเพื่อนๆต่างระริกระรี้เป็นปลากระดีได้น้ำเฮโลกันลงสนามไปเล่นบอลบ้างกระโดดเชือกบ้างเตะลูกขนไก่บ้างแต่ผมกลับตัดใจอย่างเด็ดเดี่ยวว่าจะต้องเตรียมฝึกหัดเขียนพู่กันให้สวยเอาไว้เผื่อว่าพอขึ้นชั้นประถมปีที่สามแล้วจะได้ลงแข่งการประกวดเขียนพู่กันบ้างที่บ้านผมไม่มีใครรู้หนังสือเลยจึงไม่มีใครเคยสอนผมว่าต้องเขียนอย่างไรลากเส้นแบบไหนจับพู่กันท่าไหนจึงจะเขียนตัวหนังสือได้สวยนอกจากนี้ที่บ้านผมก็ไม่มีเงินเหลือพอที่จะเจียดให้ผมเอาไปซื้อกระดาษและพู่กันมาฝึกเขียน แต่ผมเชื่อว่า ขอแต่ให้มีความมุ่งมั่นและอดทนถึงจะฝึกเองก็ต้องดีกว่าเดิมขึ้นมาบ้างดังนั้นผมจึงลงไปที่สนามเก็บกิ่งไม้ที่มีขนาดพอเหมาะมาใช้แทนพู่กันใช้พื้นดินทรายเป็นกระดาษที่ไม่ต้องลงทุนหาซื้อแล้วลงมือเขียนกับพื้นพอเขียนเสร็จก็ลบออกด้วยมือและเท้าแล้วเขียนใหม่อีกครั้ง ตอนเริ่มฝึกเขียนใหม่ๆ ผมมักจะรู้สึกว่าเหมือนไม่มีอะไรบางอย่างที่ติดขัดไม่ถูกต้อง ตอนหลังผมแอบไปดูพวกรุ่นพี่หัดเขียนกันในห้องเรียน จึงได้รู้ว่าที่แท้วิธีจับพู่กันของพวกเขาไม่เหมือนกับการจับดินสอโดยทั่วไปนั่นเอง พอรู้เทคนิคข้อนี้แล้วผมก็ดีใจเหมือนลิงได้แก้ว